มีลูกค้าถามหมิวมาเยอะเลยว่าอยากจะทำวีซ่าไปเชงเก้นนะคะ พอดีเขามีแฟนอยู่ที่สวีเดน เขาอยากจะทราบว่าทำวีซ่าเชงเก้นเนี่ยเขาทำได้นานเท่าไหร่คะ
สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณน้องหมิวมากๆเลยนะครับสำหรับ คำถามดีๆ ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามสุดคลาสสิกเลยนะครับ ที่ตลอด สิบ กว่าปีที่ผมทำอยู่ใน industry ของวีซ่าเชงเก้นไปยุโรปเนี่ยผมจะเจอคำถามตัวนี้บ่อยมากๆ ซึ่งก็คือว่า คุณพี่ครับ พี่มีแฟนคนยุโรปอยากจะทำวีซ่าไปเยี่ยมแฟนควรที่จะทำเท่าไหร่ดี จากประสบการณ์ของผมนะผมก็จะถามกับเขากลับว่าแล้วคุณพี่อยากจะเดินทางไปนานไหมครับ คำตอบที่ผมจะได้เสมอเลยนะก็คือไม่ค่อยนานหรอกค่ะแค่สามเดือนเองสำหรับคุณนะครับผมเข้าใจว่าคุณจะขอไปแค่สามเดือนเองแต่สำหรับสถานทูตนะครับ คุณกำลังขอวีซ่าไปตั้งสามเดือนเพราะไอ้สามเดือนเนี่ยมันคือ maximum ที่สถานทูตในยุโรปจะให้วีซ่าเชงเก้นกับคุณได้ สถานทูตจะคิดอย่างนี้ว่า maximum คือสามเดือนถ้า maximum ของสถานทูตที่ให้คุณสามปีคุณก็คงจะบอกว่าอ๋อขอไปไม่นานหรอกค่ะขอจะไปแค่สามปี คือคุณกำลังขอ maximum ของเขาเลย ดังนั้น ผู้ผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะสาวๆไทยที่มีแฟนเป็นคนยุโรปนะนะครับว่าเวลาเราจะทำวีซ่าเชงเก้นไปหาเขาเนี่ยเราควรที่จะทำได้มากน้อยขนาดไหน อันดับแรกเลยเราจะต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสถานการณ์ไหน ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติสถานการณ์ปกตินี่ผมหมายถึงเป็นสถานการณ์ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ยสถานทูตจะชอบให้วีซ่าขึ้นอยู่กับว่า relationship ของคุณกับแฟนคบหากันมานานขนาดไหนแล้ว ถ้า relationship ของคุณกับแฟนสมมุติว่าคบกันมาหลายเดือนหลายปีแล้วการที่คุณจะขอ maximum สามเดือนไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลก แต่ถ้าคุณเพิ่งจะคบกันอย่างเช่นแฟนมาหาคุณที่เมืองไทยแค่ครั้งสองครั้งครั้งละอาทิตย์สองอาทิตย์การที่คุณจะขอไปเต็ม maximum เลยสามเดือน อาจจะเยอะเกินไปนิดนึงดังนั้นขึ้นอยู่กับ relationship เราลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับสมมุติว่าฝ่ายชายเคยมาหาเราที่เมืองไทยแล้วสองครั้ง ครั้งละสองอาทิตย์รวมกันเป็นสี่อาทิตย์ถูกไหม general rules คร่าวๆ ที่เราควรที่จะขอ คือ จำนวนวันที่เขามา คูณด้วยหนึ่งเท่าถ้าเขามารวมกันแล้วทั้งหมดสี่อาทิตย์เราควรที่จะขอไปประมาณ แปดอาทิตย์หรือว่าสองเดือน ถ้าคุณขอมากกว่านั้นอาจจะเป็นสองเดือนครึ่งอะไรเงี้ยโอกาสผ่านมันก็ยังมีอยู่แต่ถ้าขอไปสามเดือนเลยก็ยังเสี่ยงนิดหน่อยแต่ถ้าคุณขอไปน้อยกว่านั้นไม่มีปัญหานะคุณจะขอไปน้อยกว่าสี่อาทิตย์นี่ไม่มีปัญหาเลย ตัวอย่างถัดมา ก็คือแล้วถ้าสมมุติว่าฝ่ายชาย มาที่เมืองไทยแล้วอ่ะ หนึ่งเดือน แต่เราเพิ่งจะได้เจอเขาประมาณ สามสี่ วันก่อนที่เขาจะกลับ แล้วเราจะขอวีซ่าไปสองเดือนได้ไหม เพราะเขามาตั้งหนึ่งเดือน คำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะว่าสถานทูตจะนับตั้งแต่วันที่คุณรู้จักแฟนแล้วได้อยู่ด้วยกันกับแฟน ถ้าเรารู้จักกับแฟนแล้วเจอแฟนแค่สามวัน นั่นหมายความว่าเราจะขอวีซ่า ไปสามเดือนอ่ะมันก็จะไม่ผ่านไง อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือผมมีนะ โดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยครับคู่หญิงชายเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆทุกครั้ง เพราะว่ามันจะเริ่มมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะเริ่มมี dating website ขึ้นมา ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายก็จะไปเจอกันใน dating website คราวนี้คบหากันมาแล้วเลยเป็นปี คุยกันทุกวันแชทกันทุกวันวิดีโอคอลกันทุกวัน แต่ฝ่ายชาย เพิ่งมาหาที่เมืองไทยได้สามวันแล้วก็จะไปขอวีซ่าแล้วบอกสถานทูตว่าเรารู้จักกันมาตั้งเป็นปีแล้วจะขอวีซ่าสามเดือนได้ไหม โอกาสผ่านน้อยมากๆครับเพราะว่าสถานทูตไม่ได้นับตั้งแต่วันที่คุณรู้จักกันออนไลน์สถานทูตจะนับตั้งแต่วันที่คุณรู้จักกันแล้วได้เจอกันได้กินอยู่ด้วยกันตัวเป็นๆนั่นหมายความว่า คุณจะอาจจะต้องรอให้เขากลับประเทศไปก่อนสมมุติว่าเขามาที่เมืองไทยเรารู้จักกันมาแล้วเป็นปีก็จริงแชทกันคุยกันตลอดแต่ว่าเขามาอยู่ที่เมืองไทยได้สามวันแต่เขาจะมาอยู่ที่เมืองไทยสามอาทิตย์เราก็รอให้เขากลับบ้านไปก่อนแล้วเสร็จแล้ว relationship ของเราก็จะเป็นสามอาทิตย์เวลาเราขอวีซ่าเราจะขอได้หกอาทิตย์ซึ่งก็คือหนึ่งเดือนครึ่งอย่างเงี้ยโอกาสผ่านมันจะสูงกว่าแต่อันนี้คือ again นะครับอีกครั้งมันเป็นแค่ general rules นั่นหมายความว่าถ้าเขามาสามอาทิตย์เราอาจจะขอหกอาทิตย์ซึ่งก็คือเดือนครึ่งหรือจะเป็นสองเดือนอันนี้โอกาสผ่านมันก็ยังมีอยู่มันจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย แต่ไม่ใช่ว่าการที่ผมบอกว่า ขึ้นอยู่กับว่าคบกับแฟนมาได้นานขนาดไหนบางท่านโอ้ยคบหากับแฟนกันมาหลายปีแล้วแล้วก็ขอวีซ่าสามเดือนเลยเพราะว่า คลิปวิดีโอนี้คุณพีทบอกว่าสามารถทำได้สามเดือนถ้าเราคบกันมาแล้วเป็นเดือนเป็นปีแล้วเจอกันอยู่ด้วยกันมาตลอดเป็นเดือนเป็นปี ยังมีปัจจัยอื่นที่เขาต้องเข้ามาร่วมด้วยเวลาสถานทูตตัดสินวีซ่านะครับอย่างเช่น เรื่องงานของเราสมมุติว่าเราคบกันแฟนมาหลายปีแล้วแต่ว่าเราจะขอวีซ่าไปสามเดือนซึ่งทำได้ แต่ต้องมาดูงานด้วยบางท่านเป็นพนักงานประจำอย่าว่าแต่ขอลาสามเดือนเลยจะขอลาแค่สองอาทิตย์บอสเราเขาก็มองหน้าแล้วว่าคุณขอลานานลางานนานเกินไป ซึ่งถ้า ในหนังสือรับรองการทำงานมันระบุว่าเขา อนุญาตให้ลางานแค่สองอาทิตย์แล้วเราจะขอไปสามเดือน เป็นไปได้สูงครับว่าวีซ่าจะไม่ผ่านเพราะสถานทูตจะมองว่าคุณ จะทำยังไงถ้าได้วีซ่าถ้าเราได้ให้วีซ่าคุณไปสามเดือนตามที่คุณ request ขอแต่งานคุณลาให้ลางานได้แค่สองเดือนแล้วถ้าได้วีซ่าคุณจะทำไงอะลาออกเหรอ หรือยังไงถ้าคุณลาออกก็หมายความว่าอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะบางคนที่ผมเจอนะครับลูกค้าหลายๆท่านที่ผมเจอนะครับก็บอกว่า ถ้าได้วีซ่าพี่ก็คงลาออกละค่ะ ตัวเนี้ยสถานทูตกำลังจะมองว่า คุณได้ลางานแค่สองอาทิตย์ แล้วคุณจะไปสามเดือน นั่นหมายความว่าถ้าวีซ่าคุณผ่านคุณคงจะต้องลาออกจากงาน สถานทูตก็จะมองว่าคุณไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวดึงดูดกลับมาให้อยู่ที่เมืองไทย ซึ่งก็หมายความว่าคุณจะเป็นบุคคลที่เราเรียกว่า unemployed หรือว่าคนตกงานอ่ะ สถานทูตก็จะไม่ไม่คงไม่อยากจะให้วีซ่ากับคนพวกนี้ เพราะว่าคนที่ไม่มีงานทำโอกาสที่เขาจะไปที่ยุโรป แล้วจะกลับมาที่เมืองไทยเพื่อมาทำงานต่อมันมีน้อยนะครับ เมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันจะหมายถึง scenario ของสถานการณ์ ปกติก่อนที่จะมีโควิด แต่ตั้งแต่มีโควิดแล้วอ่ะการที่เราเดินทางไปที่ยุโรปก่อนที่จะกลับมาที่เมืองไทยอะครับมันจะต้องมี ต้องไปขออนุญาตจากที่สถานทูตไทย คือขอใบที่เราเรียกว่า Certificate of Entry หรือว่า ซี โอ อี ยังไม่รวมที่จะต้องขอเกี่ยวกับการกักตัว ที่จะต้องมากักตัวที่ประเทศไทยเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน เพราะว่ามีโควิด การที่จะทำพวกนี้ได้เนี่ยเราจะต้องไปขออนุญาตจากที่สถานทูตไทยประจำ เมืองหรือประเทศที่เราอยู่ ซึ่งก็จะมีคนไทยที่อยากจะกลับมาเมืองไทยพร้อมๆกันนะครับ ไอ้คิวตรงเนี้ยมันจะนานมาก บางทีก็ สาม เดือน บางทีก็ หก เดือน บางทีก็ สิบ เดือน แต่ว่าวีซ่าเราได้แค่ สาม เดือนนี่ เฮ้ย แล้วเราต้องมารอคิว สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี <laughs> ซึ่งมันก็หมายความว่าเราจะ overstay แล้วสถานทูตไม่ชอบพวกนี้มากๆเลย ดังนั้นตั้งแต่มีโควิดนะครับ สถานทูตจะชอบคนที่มาขอวีซ่าเต็ม maximum สาม เดือน ไม่ว่า จะรู้จักกันกับแฟนได้นานขนาดไหนแล้วก็ตาม แต่ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเริ่มจะกลับมาเป็น ปกติแล้ว การที่จะเดินทางเข้าที่ประเทศไทยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาขอตัว ซี โอ อี อีกต่อไป เพียงแค่ว่าใช้วิธี test and go alternative state quarantine หรือว่าการ quarantine ก็ไม่จำเป็น แต่ต้องมีข้อแม้ที่ว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบโดสนะครับยกตัวอย่างอย่างล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วที่ผมเดินทางไป อิตาลีกับฝรั่งเศสแล้วก็กลับมาเมืองไทย ผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขอ ซี โอ อี แต่ตอนนั้นมันยังมี สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำที่เราเรียกว่า test and go test and go ก็คือ เรายังต้องมาตรวจ พี ซี อาร์ หลังจากที่เข้าประเทศไทย แล้วก็ยังจะต้องนอนพักที่โรงแรมเสียตังค์หนึ่งคืน แต่ถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษหรือว่าหนึ่งพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยครับระบบ Test and Go ก็ถูกยกเลิกไปแล้วสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบนะ ก็คือพอเข้ามาเมืองไทยก็ใช้วิธีตรวจ เอ ที เค แหย่จมูกอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่ต้องไปนอนที่โรงแรมแล้ว แต่สิ่งที่ยังจำเป็นที่จะต้องมีก็คือ Thai Pass ซึ่งเมื่อก่อน กระทรวงต่างประเทศไทยนะครับจะขอว่า จะต้องขอก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยๆ สองถึงสาม วัน แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยครับคนเดินทางไปมามันไม่ได้เยอะแล้ว ดังนั้นการขอไอ้ตัว Thai Pass เนี่ยครับอาจจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเราขอนะครับ ส่วนโรงแรมก็ไม่ต้องไปนอนแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการขอวีซ่าไปกี่วันที่ยุโรปเกี่ยวครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอ คิว ซี โอ อี หรือว่าคิวการกักตัว สิบสี่ วัน quarantine สิบสี่ วันแล้ว restriction หรือว่าข้อกำหนดที่จะเดินทางเข้าไทยเนี่ยมันลดลงแล้ว ดังนั้นสถานทูตก็จะเริ่มกลับมาให้วีซ่าด้วย standard เดิมก็คือเราเจอแฟนกี่วัน เราก็สามารถขอวีซ่าไปหาเขาได้มากกว่าหนึ่งเท่า ก็ยังไงพวกผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆ นี่เป็นคลิปแรกของเรา เราก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆ เพื่อให้ความรู้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเราที่ต้องการที่จะเดินทางไปที่ยุโรปแต่มีปัญหาเรื่องวีซ่า โดยเฉพาะสาวๆไทยที่มีแฟนเป็นคนยุโรปนะครับ เราก็จะทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้ความรู้เรื่อยๆ ก็ยังไงฝากกดติดตาม กดปุ่ม subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ ด้านล่างนี้ แล้วก็ถ้ายังมีเพื่อนๆของเราถ้ายังมีคำถามหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องวีซ่าสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ด้านล่างหรือว่าเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของเรา พี พี Visa หรือทาง Facebook Messenger ของเราก็ได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมวันนี้ขอบคุณครับ